สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เศรษฐีหนุ่มตอบแทนลุงป้าผู้ยากจน ที่เคยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก ซื้อบ้านหรูให้ พร้อมพาเที่ยวทั่วโลก สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ จากสื่อต่างประเทศ ซึ่งได้มีรายงานเรื่องราวของนาเนและทาเท คู่รักที่อาศัยอยู่ในเขตชุมชนแออัด ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบาย ฐานะของทั้งคู่เรียกว่ายากจน แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ พวกเขาได้รับเด็กชายตัวน้อยมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม เด็กชายคนนั้นถูกตั้งชื่อว่า เจ วี จากเด็กที่ไม่มีใคร ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีแม้แต่ญาติ เด็กน้อย เจ วี ได้เติบโตและใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น และนั่นถือเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กน้อยไปอย่างสิ้นเชิง แน่นอนนะครับว่าด้วยฐานะที่ยากจนของทั้งคู่ทำให้ชีวิตในวัยเด็กของ เจ วี นั้นไม่ง่ายเลย และถึงแม้ว่าทั้งคู่จะมีรายได้อันน้อยนิด แต่ทั้งคู่ก็พยายามส่งเสียให้ เจ วี เรียนจบ และให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาสามารถให้ได้ หลายปีต่อมานะครับ เจ วี ได้เติบโตขึ้น และกลายเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย เขาได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก จนกลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว เจ วี กล่าวว่า ตอนที่นาเนและทาเทรับผมมาเลี้ยง ชีวิตของพวกเขาไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ นาเนทำงานเป็นแม่ค้า ส่วนทาเทก็รับจ้างขนของ ตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณบ้าง ผมจะทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่าที่เคยฝันไว้อย่างแน่นอน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ วี ไม่เคยลืมบุญคุณของพ่อแม่บุญธรรมของเขา และเขาตัดสินใจว่าสักวันหนึ่งจะต้องตอบแทนพวกเขาทั้งคู่ให้ได้ และในที่สุดนะครับ เจ วี ก็มีเงินเพียงพอที่จะสร้างบ้านในฝันหลังนี้ขึ้นมา บ้านในฝันที่หรูหราหลังนี้นะครับ มีมากถึงเจ็ดห้องนอน และมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ ครอบครัวสุขสันต์ ทุกคนในครอบครัวได้กลับมาอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง นอกจากนั้นนะครับ เขายังพาทั้งคู่ไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ ตราบที่เขามีเวลาว่างอีกด้วย เรื่องราวของ เจ วี นั้นนะครับ อาจทำให้เราย้อนกลับมามองตัวเองว่า วันนี้เราได้ตอบแทนผู้มีพระคุณของเราให้ดีแล้วหรือยัง สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบริทแพนด้า หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ